มัชฌิมาราสกาอนุปทุลาทิฏฐาวาเยจะอทิฏฐาเยจะทุเรวสันติอวิทุเรภูตาวาสัมภเวสีวาสัพเพสัตตา
สวัสดีครับท่านผู้ชมเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่าน กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับช่องการยกระดับจิตใจ ยกระดับจิตวิญญาณครับ เรานำเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆแนวทางการฝึกสมาธิจิต การทำความดีต่างๆในชีวิตประจำวันรอบตัวเรา ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเรามีบรรทัดฐานมาจากคำสอนขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเราได้นำคำสอนต่างๆนั้นมาพิจารณาไปตามตรรกะต่างๆ สัพพทานังธัมมทานังชินาติ การให้ธรรมเป็นทานเหนือกว่าการให้ทั้งปวง แต่การจะให้อะไรในช่วงเวลาใดนั้นก็ให้มันถูกไปกับกาลสมัย ตามสถานการณ์ต่างๆ ครับขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกท่านที่กรุณา Subscribe เข้ามารับชมรับฟังและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นข้อมูลสำหรับผมที่จะนำไป ทำคลิปต่อๆไปออกมาจะไปในแนวทางทิศทางใด ครับขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ก็ช่วงปีใหม่เป็นต้นมาหลายๆท่านนะครับก็ได้ไปพบ ญาติพี่น้อง ผู้บังเกิดเกล้าหลายท่านได้ไปพักผ่อนเที่ยวกันมา บ้างแล้ว นะครับวันนี้เราก็กลับมาสู่การปฏิบัติงานเป็นไปตามปกติ ซึ่งจะปีเก่าปีใหม่เราก็ยังคงต้อง ทำงานไปตามหน้าที่ของแต่ละคนตามโอกาส ของแต่ละคนที่ต้องปฏิบัติกันไป ครับ การให้ ทานต่างๆนั้นพระพุทธองค์ทรงตรัสว่าเป็นการ มันเป็นบารมีด้านหนึ่งก็คือหนึ่งในบารมีทั้งสิบคือทานบารมี การจะให้นั้น ให้เพื่ออะไรเพื่อให้จิตของเรามันรู้จักสละรู้จักลด ลดความหวง นะครับลดความหวงความตระหนี่ขี้เหนียวต่างๆเมื่อเรารู้จักให้ เราก็จะไม่รู้สึกเสียดายแต่ถ้าเราไม่เคยให้เลยเนี่ยกำลังใจไม่พอบารมีตรงนี้มันก็ไม่มีนะครับมันพร่อง พร่องมากพร่องน้อยก็แล้วแต่กำลังใจที่จะให้แต่การจะให้ทานสิ่งใดต้องใช้ปัญญาบารมีเข้ามาประกอบด้วยให้มันอยู่ในความเหมาะสมถูกต้อง และถูกตามยุคตามสมัย ผมจะนำเรื่องการให้ทานนะครับการให้ทานมาคุยทั้งนิดหนึ่งสั้นๆก็คือมีเพื่อนผมได้มาเล่าให้ฟังว่า ไปพบช่องหนึ่งท่านบอกว่าการให้ อาหารแห้งถวายทานพระด้วยอาหารแห้งนั้น ถือว่าเป็นบาป เป็นความชั่วเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะทำเพราะว่าพระสงฆ์นั้นออกบิณฑบาตหาอาหารสดอยู่แล้วเขาว่าอย่างนั้น รับบิณฑบาตจากอาหารสดอยู่แล้วห้ามพระสงฆ์นำไปประกอบ อาหาร นะครับห้ามพระสงฆ์นำไปประกอบอาหารตรงนี้ผมก็มาพิจารณาดูว่ามันเป็นบาปมันเป็นสิ่งไม่ดีอย่างไรก็พิจารณาหลายตลบนะครับก็บางแห่งนะครับการให้ทานเนี่ย การถวายทานพระสงฆ์เนี่ย มันก็มันเป็นบุญมันเป็นความดีอยู่แล้วแต่ไอ้เรื่องจะบาปจะชั่วหรือเปล่านั้น ท่านจะดูกันที่อารมณ์ใจ ตามที่พระพุทธเจ้าได้บอกว่าเจตนาหังภิกขเวกัมมังวทามิดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราเชื่อว่าเจตนานั้นมันเป็นกรรม นะครับบางแห่งท่าน อยู่ป่าอยู่เขาอยู่ไกลออกบิณฑบาตทีหนึ่งเมื่อได้อาหารแห้งไปก็อาจจะนำไปประกอบเองหากฝนตกหนักหรือน้ำบ่าไหลหลากอะไรต่างๆมันก็ไม่สามารถที่จะออกมาบิณฑบาตเองได้ ก็ต้องประกอบอาหาร ฉันกันเองเช้าเพลอะไรก็แล้วแต่ซึ่งก็ปรับกันไปตามสถานการณ์เทศกาลต่างๆที่สำคัญสำคัญในทางพุทธศาสนาท่านก็ตักบาตรอาหารแห้งกันแต่ถึงแม้จะเป็นการถวายทานตักบาตรใน ช่วงเวลาปกติก็ตามก็สามารถจะใส่ได้ เราก็ว่ากันไปตาม คำสอนของพระพุทธเจ้า แล้วตามหลักความเป็นจริงนะครับเราใช้ปัญญามาประกอบในการพิจารณาในตรรกะต่างๆหรือเหตุผลต่างๆทั้งหมด ครับก็เป็นช่วงสั้นๆเพียงเท่านี้เราอยากจะให้ข้อคิดหลายๆท่านนะครับเมื่อรับสื่อรับข้อมูล โดยเฉพาะธรรมะนี้ทุกวันเนี่ย ก็จะมีออกมามากมายหลายสำนัก หลายช่องที่นำความรู้ หรือเก็บความรู้ที่ ไม่เหมาะสมก็มีที่ไม่ถูกต้องตรงไปตามความเป็นจริงก็มีอันนี้ผมไม่ทราบว่าจะด้วยเหตุผลอันใดหรือมีเจตนาอันใด สำหรับคลิปวันนี้ก็เราเจอกันเพียงเท่านี้และพบกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกท่านประสบแต่ความสำเร็จประสบความสุขความเจริญทั้งด้านทางโลก และด้านทางธรรมการพัฒนาจิตวิญญาณมีความสำคัญต่อชีวิตประจำวันเพราะจะทำให้จิตใจเราพบความสุขตั้งแต่ เวลานี้จนถึงอนาคตการ ขอขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ